สวัสดีครับผม mr.blue นะครับวันนี้ก็จะมาเข้าสู่ช่วงรีวิวอนิเมะซีซั่น winter 2020 นะครับก็เป็นเรื่องที่ 9 กับ 10 นะครับก็เป็นอีก 2 เรื่องหนึ่งนะครับที่ อีกเรื่องหนึ่งดีมากอีกเรื่องหนึ่งแย่นะครับก็มาพูดถึง 2 เรื่องกันนั่นก็คือ Smile Down to Runway ถักฝันสู่รันเวย์และอีกเรื่องก็คือ Hatena Illusion นะครับก็ วันนี้จะมารีวิว 2 เรื่องนี้กันนะครับเรื่องแรกผมจะมารีวิว Smile Down to Runway กันก่อนนะครับ Smile Down to Runway เนี่ยเรื่องนี้ ผมเคยพูดไปว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ซึ่งผมตกใจว่าทำไมมาอยู่ในการ์ตูนเรทโซเนนนะเพราะว่าโซเนนมันจะเน้นการต่อสู้หรืออะไรใช่ปะเพราะว่าแนวนี้แนวแบบว่าแนวแฟชั่นแนวแบบว่าการแต่งชุดอะไรเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีในเรทนี้สักเท่าไหร่ถ้ามีก็จะเป็นแบบว่าแนวเฉพาะกลุ่มอย่างเช่นเหมือนเรื่องดาราอัจฉริยะอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้สิ่งที่ผมน่าสนใจมากที่สุดนั่นก็คือแบบว่า ความสนุกหรือการดำเนินเรื่องของเรื่องนี้เป็นอะไรที่พีคมากที่สุดในซีซั่น นะครับสำหรับผมนะคือเรื่องนี้ทำให้เห็นว่าสามารถลงในเรทโซเนนได้คือผมดูแค่อนิเมะนะเพราะว่าผมดูแล้วรู้ได้เลยว่าตัวเนื้อหาของมังงะมันก็แบบว่าสามารถทำให้ลงได้มันรู้สึกว่าไม่ได้ใช่แนวแบบว่ายังไงตาหวานคือผมมองว่าเรื่องเนี้ยองค์ประกอบหรืออะไรอ่ะมันเหมาะกับโซโจะมากกว่าสำหรับผมนะผมไม่เคยเห็นแนวแบบนี้ในโซเดนนะเพราะว่าโซเดนมันเน้นผู้ชายอ่านไงแล้วแบบว่าเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับแฟชั่นอย่างเงี้ยคือแบบว่ามันไม่เข้าเขาไงแต่ผมดูไป ทำให้ผมรู้สึกว่ามันสามารถลงโซเดนได้จริงๆและด้วยที่นิตยสารที่ลงในฉบับมังงะนะครับ Weekly Shonen Magazine น่ะเขาเปิดกว้างอะไรเนี่ยหลายๆแนวอยู่แล้วเขาจะรับแต่แบบว่าบางงานที่แบบว่าไม่ได้ดังบ้างเอามาลงอยู่แล้วนะครับก็เลยแบบว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆสำหรับนิตยสาร Weekly Shonen Magazine นะ มาพูดถึงในส่วนในเว็บก่อนนะครับ นอกจากผมไม่ได้อ่านมังงะนะเพราะว่าผมเริ่มมาสนใจในฉบับหลังจากดูอนิเมะจบนะผมเลยเริ่มมาสนใจฉบับมังงะมากขึ้นครับซึ่งจะมีรีวิวหรือเปล่านั้นอันนี้ยังไม่แน่ใจนะเพราะยังบอกไม่ได้นะครับแต่ในฉบับอนิเมะเนี่ยผมบอกได้คำเดียวว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่สำหรับผมนะเพราะว่าดูแล้วค่อนข้างที่จะมีความเข้มข้นมากนะคือตอนแรกๆอ่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกตอนแรกก็ดึงดราม่าซะส่วนใหญ่นะแต่พอดูไปเรื่อยๆอ่ะคือเราได้เห็นความพยายามอะไรหลายๆอย่างทั้งเนื้อหา ทั้งบทที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเข้มข้นชวนน่าติดตามและแบบว่าตอนท้ายเนี่ย ตอนที่แบบว่า เดินรันเวย์อ่ะเป็นอะไรที่ผมคิดว่าพีคที่สุด แล้วนะครับเพราะว่าฉากที่เดินรันเวย์เนี่ย คือเป็นฉากที่แบบว่าสะกดสายตาคนดูได้ เอาจริงๆผมไม่ได้สนใจพวกเดินรันเวย์พวกแฟชั่นดีไซเนอร์แต่ ผมดูแล้วแบบว่าโอ้ยมันตื่นเต้นอ่ะคือแบบว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าคือมันสามารถสะกดสายตาคนดูที่แบบว่าคนไม่ได้สนใจแบบแฟชั่นดีไซเนอร์หรือว่าการเดินแบบอะไรอย่างนี้ได้อย่างผมได้อ่ะคือแบบว่าโอ้โหเป็นอะไรที่สุดจัดมากและทำให้ผมรู้สึกว่า ดูได้ตลอดเวลาดูไปไม่รู้สึกขัดเลยนะเพราะมันไม่ใช่แนวผมจริงๆนะเรื่องเนี้ยเพราะว่าผมเคยคิดว่ามันไม่น่าจะเข้าเรทนี้ได้ด้วยซ้ำเท่านั้นเองแต่ผมก็ตัดทิ้งตัวนั้นไปแล้วผมลองดู จริงว่ะเรื่องนี้มันได้โซเนนได้เพราะว่าหลายๆอย่างมันลงตัวไงอย่างเช่นมิตรภาพ เดี๋ยวตัวละครอะไรอย่างเงี้ยการดำเนินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือมันได้องค์ประกอบรวมเซเนนหมดเลยแต่อาจารย์คนเขียนเขาพยายามดัดแปลงอะไรให้มันดูเป็นเนื้อหาของเป็นเรื่องของตัวเองแล้วพอมาสู่ของฉบับอนิเมะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีสำหรับผมคือดีมาก คือมันน่าจะเป็นซีรีส์ที่แบบว่าแปลกใหม่สำหรับผมนะผมไม่เคยอ่านมังงะหรอกแต่อนิเมะทำได้ดีมากสำหรับผมคือบทเนื้อหามันค่อนข้างที่จะเข้มข้นและแบบว่ายังไงอะแล้วทิ้งเป็นช่วงดราม่าก็ยิ่งทำได้ดีนะแล้วผมเลยมองว่า Smile Down to Runway เนี่ยสั้นๆง่ายๆได้ใจความเลยก็คือโดยรวมมันทำได้มาได้ดีนะครับสำหรับผมนะคือด้วยที่ผมไม่ได้อ่านบางอย่างมาด้วยผมเลยไม่สามารถเปรียบเทียบได้แต่เรื่องนี้ทำให้ผมได้รู้ว่าแนวแบบนี้สามารถลงเซเดนได้ ลงโซเนนได้นะครับคือแบบว่าไม่ได้เป็นแบบเนื้อหาแบบตาหวานโจโฉผมคิดว่าเรื่องนี้ มันออกไปแนวตาหวานโจโฉก็จริงแต่ นักเขียนทำให้เป็นเรทโซเนนทำให้ผู้ชายอ่านได้และทำให้ผู้ชายไม่รู้สึกว่าเรื่องนี้ ทำแบบว่า ทำแบบว่าผิดแนวคือมันเป็นโซเนนจ๋าเลยมาในคราบรูปแบบแฟชั่นดีไซเนอร์การแต่งชุดการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบค่อนข้างที่จะ work แล้วแบบว่าค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมนะครับ สำหรับผมนะครับ Smile Down to Runway ผมให้ประมาณ9นะครับคือเป็นอีกเรื่องนึงที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะ work อะไรหลายๆอย่างแล้วแบบว่ายังไงอ่ะ ก็น่าสนใจในฉบับมังงะเลยนะครับเพราะผมดูไปแล้วมันไม่ใช่แนวอย่างที่ผมคิดไว้จริงๆมันไม่ใช่แนวตาหวานที่ผมคิดว่า มันคือมันเข้ามันเหมาะกับสำหรับแนวตาหวานจริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยเพราะว่าด้วยเนื้อเรื่องของมันอ่ะไม่เคยเห็นในเรทนี้มาก่อนนะไม่เคยเห็นเรทที่แบบผู้ชายมาอ่านในเรทโซเนนอย่างเงี้ยผมเลยก็แบบว่าแอบแบบหวั่นๆนิดนึงแต่พอดูก็ได้รู้ว่าอาจารย์สามารถทำได้และตัวอนิเมะก็สามารถทำได้เช่นกันสำหรับผม Smile Down to Runway ให้9เต็ม10นะครับโดยรวมถือว่าดีนะถามว่าธรรมดาไหมมันสำหรับผมมันไม่ธรรมดาเพราะว่ายังไงอะถ้าพูดให้ถึงการ์ตูนเรทเนี้ยมันไม่ค่อยจะมีการ์ตูนแบบว่าเรทนี้สักเท่าไหร่ที่เล่ากับ คนที่แบบว่ายังไงอะตัดเสื้อเก่งแล้วแบบว่าได้มาสู่แบบว่าเป็นแบบช่างตัดเสื้อให้กับบนรันเวย์อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า ได้มาทำความฝันที่แบบว่ามาเป็นช่างตัดเสื้ออะไรอย่างเงี้ย แบบทำความฝันกับเพื่อน เพื่อนคนหนึ่งที่แบบว่าอยากจะแต่งชุดดีๆอ่ะแล้วแบบว่าอยากเดินแบบแล้วแบบเธอมีปมที่แบบว่าเธอตัวเตี้ยมากคือแบบว่ากฎการเดินแบบของแฟชั่นดีไซเนอร์อย่างเงี้ยมันต้องแบบว่าสูงประมาณนี้ประมาณนี้แต่เธอเตี้ยไงเธอต่ำกว่ามาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยเธอก็แบบว่าอยากจะเดินเธอก็มุ่งมั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยโดยพระเอกมันก็แบบว่าพระเอกผมไม่ชอบผมม่วงนะบอกไว้ก่อนผมไม่ชอบมากแต่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพระเอกก็คือพระเอกมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจในสิ่งที่ทำผมมองว่าเรื่องนี้ Smile Down the Runway มันก็ให้อะไรหลายอย่างเหมือนกันนะครับสำหรับผมนะให้9เต็ม10ไปเลยเรื่องนี้แนะนำนะครับต่อไปนะครับผ่านเรื่องดีๆมาละมาผ่านเอามาเรื่องแย่ๆกันบ้างนะครับ Hatena Illusion นะครับก็ เรื่องนี้นะครับ จะว่าไงดีอ่ะ Hatena Illusion นะเป็นผลงานที่ดัดแปลงมาจากมังงะซึ่งผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ To Love Ru นะเพราะว่าดูจากรายชื่ออะไรหลายๆอย่างแล้วมีนักเขียนอยู่คนหนึ่งที่แบบว่าน่าจะเป็นคนวาดนะครับคนวาดเรื่อง To Love Ru แล้วเขามาวาดเรื่องนี้หรือเปล่าดูจากลายเส้นแล้วมันไม่เหมือนกันเลยแต่ผมดูหาข้อมูลมานะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยใช่เหรอใช่คนวาด To Love Ru เหรออันนี้ผมไม่รู้ไม่ทราบจริงๆนะแต่ผมก็คิดว่าน่าจะ ไม่รู้ลายเส้นมันคนละแบบกันเลยสำหรับผมนะอ่ะอันนั้นตัดไปก่อนนะสำหรับผมมารีวิวก่อนนะรีวิวเรื่อง Hatena Illusion นะครับก็เป็นอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งเลยที่ผมคาดหวังไว้ว่าเฮ้ย มันก็อาจจะไม่ได้ดีมากหรอกแต่ขอไม่ให้แย่มากแล้วกันเพราะว่าเป็นอนิเมะที่คนดูน้อยด้วยแหละและแบบว่าเรื่องนี้คนเขาก็ไม่ได้พูดถึงเยอะมากมายแต่สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือแบบว่ามันก็น่าจะ ดูได้แหละมันน่าจะแบบว่าเป็นแนวแบบว่ายังไงอะ แบบว่าเป็นไงนางเอกเป็นจอมโจรพระเอกเป็นแบบว่าอยากเป็นนักมายากลอะไรอย่างเงี้ยคือแบบน่าจะธรรมดายิ่งดูยิ่งง่ายดูสนุกแต่กลับกลายเป็นว่านะครับช่วงแรกๆพอดูได้อยู่แต่พอช่วงหลังๆอ่ะเหมือนเนื้อหามันไปไม่เป็นมากกว่า โดยเฉพาะช่วงตอนอันนี้ข้อเสียข้อแรกเลยโดยเฉพาะตอนที่3ถึงตอนที่6เนี่ยมีปัญหามากที่แบบว่าเขาพยายามจะทำให้เนื้อหาวกไปวนมากับตัวละครน้องของนางเอกอ่ะที่แบบว่าไม่ได้ ว่ายังไงอ่ะเล่นกับหมีเกาไม่ไปโรงเรียนอะไรเงี้ยคือปัญหานี้มันดูเป็นปัญหาใหญ่สำหรับในเรื่องแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันดูแบบว่าเล่นใหญ่ไปหลายตอนมากอ่ะคือแบบว่าดื้อ ยื้อยึงกันเยอะมากอ่ะตรงเนี้ยทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันยืดไปหรือเปล่าแล้วแบบว่ามันไม่จำเป็นต้องมาเล่าอะไรยาวอะไรขนาดนี้ไงหรือว่านี่คือเนื้อหาของ Hatena Illusion จริงแล้วเพราะว่าเนื้อหา Hatena Illusion อ่ะมันมีแต่พอโดยรวมในองค์ประกอบของตอนอ่ะคือแบบว่าบางตอนมันไม่ได้อ่ะมันแบบว่าอุ้ยมันไร้สาระไปเปล่าคือมันน่าจะจบง่ายๆแต่มันก็ดันยืดไปหลายตอนอะไรอย่างเงี้ยและยิ่งตอนท้ายนะบอกตรงว่านี่คือบ้านทรายทองฉบับ แบบฉบับญี่ปุ่นชัดๆเลยคือมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ผมมองว่าเฮ้ยนี่มันบ้านทรายทองด้วยว่ะคือด้วยที่แบบว่าด้วยที่ตัวละครน้าในเรื่องอ่ะ พูดแบบว่า นี่มันตัวร้ายในละครชัดๆเลยแล้วแบบดูไปมันยิ่งแบบว่าเอ้ยนี่มันบ้านทรายทองหรือเปล่าวะมันดูแล้วแบบว่ามันได้อารมณ์คิดแบบนั้นเลยอ่ะ แล้วแบบว่าตอนหลังๆนี่แบบเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ได้ตื่นเต้นเลยนะสำหรับผมอ่ะผมมองว่าเรื่องนี้มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือบทที่แบบว่าแปลกๆนิดนึงคือแบบเขียนออกมาแบบว่ายังไงอ่ะ ไม่ได้สื่อถึงเนื้อเรื่องที่ชัดเจนอ่ะคือผมเข้าใจแหละพระเอกมันอยากเป็นนักมายากลสรุปก็ได้เป็นจริงๆนั่นแหละแต่ก็แบบยังไงอ่ะ เราได้เห็นความพยายามของพระเอกน้อยมากอ่ะในการเป็นนักมายากลอ่ะคือก็คือแบบว่าพระเอกมันมี skill อยู่ในตัวแล้วไงแบบว่าสามารถเสกกลได้อยู่แต่แบบว่าอยากเก่งมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยฝึกอ่ะคือมันมีตอนนึงตอนที่ท้ายนี่แหละที่แบบว่าได้เจอครูฝึกที่เคยฝึกกับ ที่เป็นพ่อของนางเอกอ่ะผมจำชื่อไม่ได้ละ ที่เป็นพ่อของนางเอกเคยฝึกให้พ่อนางเอกมาก่อนไงแล้วแบบว่าตัวพระเอกอ่ะยังไงอ่ะ คือแบบเป็นไอดอลไงเป็นไอดอลของพ่อนะพ่อพระเอกเพราะพ่อพระเอกมันเป็นนักมายากลที่แบบว่าไปทั่วโลกใช่ป่ะอะไรประมาณเนี้ย ผมก็รู้สึกว่าเราก็ได้เห็นแหละ ว่าพระเอกอ่ะมันอยากเป็นนักมายากลจริงๆ แต่พอดูไปเรื่อยๆเราได้เห็นความพยายามตรงนั้นน้อยมากและแบบว่าเนื้อเรื่องของการดำเนินเรื่องอ่ะมันค่อนข้างที่จะดูแบบว่าไม่ค่อยจะสนุกเท่าไหร่อย่างเช่นตัวละครนางเอกอ่ะฮาทิน่าเนี่ยเป็นแบบว่ายังไงอ่ะพยายามจะเจอแม่ให้ได้ก็เลยทำทุกวิถีทางขโมยนู่นขโมยนี่คือแบบไอ้ฉากที่มันไปขโมยของแล้วแบบเจอแล้วแบบอย่างนั้นอ่ะคือผมรู้สึกว่ายังไงมันแปลกๆอยู่นะ คือมันรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับตัวเองเท่าไหร่ดี ยังไงอ่ะ คือเธออยากเจอแม่ไงอันนี้เข้าใจแต่แบบว่าพอดูไปเรื่อยๆแล้วโอ้ จะได้เจอไหมเนี่ยคือตัวละครน้าเนี่ยเป็นตัวละครที่น่ารำคาญที่สุดในเรื่องนะเพราะว่าอะไร หวาดล้อม หรืออะไรหลายๆอย่างคือเหมือนเธอรู้อะว่าตัวละครแม่ของฮาชิน่าอยู่ไหนแต่เธออะพยายามจะให้ทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อไม่ให้เจอแม่ตัวเองสักทีคือเธอเหมือนรู้อะตัวละครน้าเหมือนรู้คือตัวละครน้าเป็นตัวละครที่แบบหักหลังตระกูลแล้วอยู่ดีๆกลับมาครองบ้านฮาจิน่าเฉยเลยทั้งที่น้าเพิ่งหักหลังไปคือมันมีตอนนึงที่แบบ ว่าหักหลังฮาจิน่าเต็มๆเลยไปอยู่น่าจะแบบขโมยของอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้ละแล้วผมก็รู้สึกว่า สุดยอดจริงๆฮาจิน่าคือมันเป็นอนิเมะที่ผมมองว่างาน เดี๋ยวพูดงานเผาอย่าเพิ่งคือในด้านเนื้อเรื่องมันมีปัญหาสุดๆแล้วนะคือแบบว่าดูแล้วค่อนข้างที่จะ ไม่ work อ่ะคือแบบดูมา11ตอนแล้วผมรู้สึกว่าก็แบบว่าปล่อยวางเลยคือตอนแรกมันดีอยู่2ตอนแรกอ่ะ2ตอนแรกมันดูง่ายๆมันชวนน่าติดตามอยู่แต่พอดูไปเรื่อยๆตรงที่แบบเนื้อหามันยืดไปแบบที่แบบบางประเด็นที่มันค่อนข้างที่จะไร้สาระและแบบว่าทำให้ดูแล้วดูเบื่อทันทีเลยถามว่าประเด็นที่มันไร้สาระมันขนาดไหนมันก็มากเลยล่ะมันสามารถจบภายในตอนเดียวได้และเขาสามารถไปเล่า ตรงส่วนอื่นได้แต่ทางคนถามทางคุณเข็มบอกก็ไม่ได้แบบว่า ก็ปล่อยให้มันยืดไปอ่ะโดยเฉพาะฉากที่แบบว่าอะไรอ่ะ น้องของฮาเทน่าเนี่ยไปโรงเรียนอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยคือแบบมันยืดมากคือแบบว่ายังไงอ่ะคือเล่ายาวไปหรือเปล่าคือเล่าตอนเดียวก็พอแล้วแล้วแบบมันไม่ได้เล่าตอนเดียวจบอ่ะมันเลยรู้สึกว่ามันยืดเกินไปสำหรับผมนะ แล้วก็ อันที่พีคที่สุดเลยนั่นก็คืองานภาพงานภาพนี่ค่อนข้างที่จะ คือก็ไม่อยากจะบอกว่าเผานะคือมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมให้คะแนนอยู่นั่นก็คือแบบงานภาพทำให้ผมแบบว่าดูได้อะ ดูแล้วขำอะ คืองานภาพไม่ดีแต่ว่าดูแล้วขำ คือแบบยังไงอะถ้าให้เทียบกับตัวมังงะเคยเห็นตัวหน้าปกมังงะอยู่หน้าปกมังงะวาดสวยมากแต่พอมันดูฉบับอนิเมะนี่เหมือนเขาทำมาเพื่อตลกเลยอะทำมาเหมือนล้อเลียนฉบับมังงะยังไงไม่รู้เลยเพราะว่าหน้าตาตัวละครตาบิดเบี้ยวตาแบบว่าโอ้โหตาแบบ ยังไงอะดูแบบว่า ถ้าดูตอนมืดๆนี่ก็นึกว่าผีบอกตรง คือก็แต่มันก็ตลกดีนะเพราะว่ามันแบบว่าสร้างสีสันสำหรับผมดีเพราะว่าด้วยที่เนื้อเรื่องมันน่าเบื่ออยู่แล้วแต่พอไปเห็นงานเผามันก็ทำให้ผมแบบขำได้ที่จริง ที่จริงเรื่องนี้นะเผาหนักไหมมันก็แบบว่าไม่ได้ถึงกับว่าแบบว่าเผาทุกตอนอะไรขนาดนั้นเพราะว่าบางฉากมันก็แบบว่าอาจจะเผาหนักบ้างแต่บางตอนมันก็เผานิดเดียวมันก็มีอะไรอย่างนี้ที่เองนะสรุปนะครับ Hatena Illusion เรื่องนี้ผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าตอน12ก็เหมือนยังไม่ได้ฉายสักทีซึ่งอันนี้ผมพอนึกเหตุผลได้อยู่ว่าทำไม ถึงไม่ฉายตอน12อาจจะเป็นเพราะว่า1เรตติ้งในญี่ปุ่นอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรคืออันนี้น่าจะเป็นไปได้สุด2อาจจะมีการปรับปรุงเนื้อหาเล็กน้อย นะ3งานภาพเขาอาจจะปรับปรุงให้มันดีที่สุดเพื่อปิดท้ายของซีรีส์เรื่องนี้ 4อาจจะแบบว่าไงอะงบหรืออะไรมีปัญหาภายในอะไรสักอย่างหรือเปล่าทำให้ Hatena Illusion ตอนจบอะตอนจบที่แท้จริงอะยกเลิกไปอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอประกาศวันฉายอีกทีรู้สึกว่าเขาจะประกาศในเว็บนะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีสักทีนะก็เป็นอีกเรื่องนึงนะที่ผมคิดว่ามันน่าจะดูเพลินๆได้แต่กลับกลายเป็นว่าเรื่องนี้ดูเนื้อหามีปัญหาจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเนื้อหาของมังงะมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนี้ผม ก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ work จริงๆสำหรับผมนะแต่เรื่อง Hatena Illusion นะครับ เรื่องนี้นะถ้าตัวรีวิวผมให้ประมาณ 5.5 แต่ผมเพิ่มบวกงานเผามันคืองานเผามันทำให้ผมรู้สึกว่าตลกอ่ะผมให้ไปอีกหนึ่งเลย6.5 เต็ม 10 นี่ถือว่าแบบว่าค่อนข้างที่จะให้คะแนน แบบว่า ไม่ได้ เกือบแย่นะคือแต่แบบว่ามันยังมีบางส่วนที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ยังพอดูได้อยู่อ่ะแต่ว่าองค์ประกอบโดยรวมมันยังไม่ค่อย work สำหรับผมอยู่ดีนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวอนิเมะ2เรื่องนะครับ Smile Down to Runway กับ Hatena Illusion นะผมแนะนำ Smile Down to Runway นะซึ่งผมที่รีวิวไปเนี่ยผมบอกตรงว่า พูดในส่วนของ เรทมังงะเยอะมากซึ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับในส่วนของ Hatena Illusion เนี่ยผมก็พูดในตรงส่วนแบบว่าเนื้อหามากไปโดยไม่ได้พูดส่วนอื่นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวจริงๆคือแบบพูดด้นสดเลยซึ่งถ้ามีข้อโต้แย้งหรือแบบว่าข้อติยังไงก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับว่ารู้สึกว่าSmile Down มันเป็นอย่างนี้นะทำให้แบบว่ามันอยู่ในเรทนี้หรือ Hatena Illusion เนี่ยบทมันอาจจะไม่มีปัญหาก็ได้หรือว่าเขาอาจจะทำให้เขาอาจจะแบบว่าตัวมังงะจริงๆมันก็อาจจะตรงกับเนื้อหามังงะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถพูดคุยหรือคอมเมนต์กันได้นะว่ารู้สึกไงกับ2เรื่องนี้ ดีหรือแย่ต่างกันอย่างไรนะครับแต่สำหรับผมแนะนำ Smile Down มากกว่านะในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mr. Blue Review กันด้วยนะครับสวัสดีครับ
乱すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何。